เพื่อนๆคะช่วงนี้ร้อนมากค่ะ ความร้อนจากแสงแดดทำให้ต้นไม้เสียหาย เราไปดูเดลี่จักรพรรดิด่างกันค่ะ เดลี่จักรพรรดิด่างของเราปกติก็โดนแดดช่วงบ่ายอ่อนๆค่ะ แต่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แดดแรงมาก ทำให้น้องแบบเสียหายหนักมากเลยค่ะ ต้องนับหนึ่งใหม่เลย เพื่อนๆที่ปลูกไม้ด่างหรือไม้โชว์ใบ ต้องระวังให้ดีนะคะ แสงแดดค่ะ